สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับพบกันกับผมเลยเช่นเคยนะครับแต่วันนี้นะฮะเห็นหน้าค่าตากันหน่อยนะครับหลังจากที่พอดแคสต์สลับกันไปมาส่วนมากจะพอดแคสต์นะครับหลังๆมาเนี่ยเดี๋ยวไลฟ์สดคุยกันยาวๆนะครับก็ค่อยมาเจอกันนะครับผมตั้งใจว่าถ้ามัน <coughs> ยัง เย็นๆอยู่แบบนี้นะอาจจะไปก่อกองไฟนะครับตรงนู้นนะครับตรงกลางทุ่งนานะฮะคิดว่านะเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงวันนี้วันศุกร์แล้วใช่ไหมฮะทุกคน วันนี้จั่วหัวมาเราจะมาคุยถึงเรื่องราวของทาง SRC หรือว่า Honda ครับนั่นก็เพราะว่าตอนนี้พวกเขานะฮะมาทำการทดสอบรถที่ประเทศไทย ฝากเลยนะครับใครที่อยู่แถวแถวบุรีรัมย์แถวสนามช้างเนี่ยมีโอกาสได้เห็นไหมฮะ มีบางท่านแจ้งกับผมมาว่าเห็น Aleix Espargaro เนี่ยไปวิ่ง <coughs> ออกกำลังกายนะครับอยู่ ในถนนในตรงกลางเมืองเลยว่าอย่างนั้นนะครับเจ้าตัวเองก็เรียกว่ามา standby รอกันไว้แล้ว ก็น่าจะเป็นอีกคนนึงนาคากามิหรือเปล่านะครับเพราะว่าทั้งคู่ก็เป็นนักขับทดสอบ อันนี้เป็น private test นะ เป็นการทดสอบรถแบบส่วนตัวก็ไม่ได้ว่ามีการเผยรายละเอียดอะไรมากมายนักนะครับในที่ผ่านมาแต่เท่าที่เข้าไปตามดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะตะกี้เนี่ยประมาณสัก ช่วง5โมงเนี่ยนะครับ5โมงเย็นเนี่ย เห็นเจ้าตัวลงเรื่องราวไปเรียบร้อยนะครับเป็นโพสต์ใน Instagram นะฮะ ก็ถ่ายรูปแชร์คู่กับทางโรมาโน อาเบเซียโนผอ.ฝ่าย <coughs> เทคนิคคนใหม่ของ SRC ก็ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับเป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากับเขาอยู่แล้วฮะทำงานร่วมกันมาอย่างยาวนานเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องราวของทั้งคู่เลยนะครับในวันนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีลงเป็น IG Story นะครับมันก็จะ <coughs> โผล่มาแวบๆเดียวนะฮะแล้วก็หายไปว่า เผยเห็นรถของ Honda ครับ RC23V นะฮะที่จะมีผ้า SRC ในคลุมอยู่ อาจจะเห็นแวบๆอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็บอกว่า ตอนนี้ก็ยังลังอยู่ในช้างเซอร์กิตนะครับที่ไทยแลนด์บ้านเรานะฮะ พอผ่านไปนะครับก็เนี่ยฮะเรื่องราวก็ได้เปิดเผยออกมาแต่ก็มันไม่ได้มีอะไรเปิดเผยรายละเอียดอะไรนักนะทุกคน ก็คงจะรอให้เขาได้เสร็จสิ้นภารกิจ นะเพราะว่า ไอ้คำว่าทดสอบส่วนตัวหรือว่า private test เนี่ย มันก็เขาจะบอกเราหรือไม่บอกเราก็ได้นะฮะ ว่าเขาจะมายังไงนะฮะรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ยเขามันถือว่าเป็นเรื่องภายในเป็นเรื่องส่วนตัว นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมาทดสอบนี่กี่วัน private test เนี่ย <coughs> สามารถที่จะ ทดสอบได้นะครับนอกฤดูกาลเนี่ยอันนี้อนุญาตให้เฉพาะนักแข่งที่เป็น test rider หรือว่านักขับทดสอบของทุกค่ายทุกทีม อย่าง Honda ก็จะมี3คนเลยนะครับในฤดูกาลนี้นะฮะก็จะมีทั้งผู้มาใหม่2คน Espargaro นะครับแล้วก็ทากากินากากามิซึ่ง retire ออกไป แล้วก็คนเดิมนะครับสเตฟานบราเดลนะฮะหมายเลข6อันนี้ก็ยังคงอยู่แต่รอบนี้ไม่น่าจะได้มานะครับไม่น่าจะได้มาน่าจะเป็น2คนแรกมากกว่า แต่เป็น Yamaha ก็จะเป็นคาร์ล คาสโตรนะครับเป็นออกุสโต เฟอร์นันเดสหรืออาจจะเป็นอังเกโดวิโซโซอย่างเงี้ย KTM ก็ <coughs> ดานี่เปโดซาโฮอิสปาการโรแล้วก็โยนาสโฟเกอร์นะฮะในขณะที่ดูคาติก็อาจจะเป็น มิโคเล่เพียโร แล้วก็ใครนะอาพิเลียก็จะเป็นหมายเลข32ลอเรนโซซาโดริ นะครับนักแข่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะไปprivate test เนี่ยนอกฤดูกาลได้ อันนี้เขาจะอนุญาตให้แค่ test rider แต่นักขับที่เป็นนักขับตัวจริง หรือว่านักขับแบบเต็มเวลานะฮะ อันนี้เขาจะมีรอบให้ นะครับก็จะมีรอบให้ก็อย่างรอบที่กำลังจะมาถึงเนี่ยในช่วงปลายเดือนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น test rider แล้วก็เป็นนักขับ หน้าใหม่หรือว่าเรียกว่า rookie นะครับก็จะมีน้องก้อง สมเกียรติจันทรา มีไอโอกุระแล้วก็มีเฟอร์มินเดแกร3คน อันนี้เขาเรียกว่าเป็น shakedown test ก็จะเริ่มต้นใน ช่วงปลายเดือนนะครับที่เซปังเซอร์กิตมาเลเซีย หลังจากนั้นไปวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับก็จะเป็น pre-season test คำว่า pre-season test หมายถึงอนุญาตให้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยทั้ง test rider นักขับทดสอบทั้ง rookie หน้าใหม่ทั้งนักขับเต็มเวลาเนี่ยรวมๆเกือบๆ30 คนเลยมั้งผมว่าหรืออาจจะทะลุนะครับ มานะครับก็ที่เซปังเซอร์กิตเหมือนเดิมนะครับ5-7 หลังจากนั้นก็วันที่ 12 13 นะครับ 1 สัปดาห์เสร็จจากมาเลเซียไปเนี่ยก็จะมา pre-season test ที่บุรีรัมย์ ทำไมถึงมาใช้ที่บุรีรัมย์นะฮะก็คือปกติเนี่ย ถ้าเกิด private test อะไรต่างๆเนี่ยเราจะไม่นึกถึงที่นี่เลยนะฮะเราจะนึกถึงที่ถ้าเป็นในเอเชียนะอาจจะเป็นสนามของ Honda แล้วนะฮะที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ใช้สนามของตัวเองเลย หรือไม่ก็อาจจะเป็นที่เฮเรสที่กาตาลุญญาอะไรก็ว่าไปที่มิซาโนเราจะคุ้นถ้าพูดถึง private test พูดถึงการทดสอบส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนทีมไหนก็ตามเนี่ย เราจะมองไป 4-5 สนามที่ผมว่ามาแหละนะครับคงไม่มีใครที่จะมานึกถึงสนามช้างหรอก หรือว่า <coughs> สนาม ในแถวๆนี้นะครับถ้าไม่ใช่เซปังเซปังก็อาจจะเป็น Official Test อยู่แล้วเนาะ แต่นั่นก็เพราะว่า ก็คือ ผมมองเหตุผลอยู่ 2-3 อย่างนะ สนามช้างเนี่ยเขาจะใช้เป็นสังเวียนแรกนะครับสนามเปิดหัว ในปลายเดือนกุมภาพันธ์นะฮะสนามแรก ดังนั้นการที่มาทำความคุ้นเคยนะครับกับที่นี่เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องดีฮะอาจจะเป็นเรื่องดีอยู่แล้วล่ะ เพราะว่า ถ้า <coughs> เกิดว่าสนามช้างเขาใช้แข่งขันสนามที่ 11 12 หรือว่าสนามที่ 15 16 แล้วแต่นะฮะผมว่าเขาคงจะไม่ได้มาตรงนี้หรอก นั่นก็คือเหตุผลแรกที่ผมมองไป ต่อมาก็คือ ก็มันมีมาตรงนี้จะเดินทางมาแข่งขันอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีการเปิดตัวมีการอะไรนะครับมันก็ไม่ได้ถือว่าไกลเท่าไหร่ถูกไหมฮะทุกคนคือการเดินทางไปเดินทางมามันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอก มันจะมีงานเปิดตัวทีม LCR ก็คือเปิดตัวที่ประเทศไทยนี่แหละนะฮะ ก็จะมีการเปิดตัวงาน <coughs> แล้วก็ จะมีการ shakedown test แล้วก็จะเป็น private test ที่มาเลเซียมันก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับเดินทางมันก็ง่าย ดังนั้นก็เลือกมาตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ไม่ได้แบบว่าบินกลับไปกลับมาในส่วนของทีมงานแต่ส่วนของตัว test rider เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเขาอาจจะบินไปบินมาได้ในส่วนของตรงนั้น แต่ถ้าเป็นเรื่องของทีมงานเรื่องของ part ของอะไรของอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้มันจะดูคล่องตัวกว่าเนี่ยฮะเป็นสองเหตุผลนะฮะที่ผมมองว่าทำไมถึงมาที่สนามช้าง รู้สึกว่าทางมิชลินจะเตรียมยางที่มีความแข็งระดับพิเศษเอาไว้ว่าอย่างนั้นนะครับเพื่อที่จะต้อนรับบุรีรัมย์ นะครับเขารู้ไหมว่าบ้านเราก็หนาวนะตอนนี้ บุรีรัมย์กี่องศาฮะบ้านผมเมื่อเช้าเนี่ยประมาณสัก6 โมงเนี่ยประมาณ10 13 14 องศาถือว่าหนาวไหมผมว่าค่อนข้างอยู่ฮะยังคงอยู่ใน ระดับความหนาวอยู่ แล้วก็ ในช่วงกลางวันแบบนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก23นะฮะ22 23บ้างนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายๆช่วงพีคอาจจะไปเป็น26 27อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะเนี่ยเริ่มเย็นแล้วคุยกับเพื่อนอยู่นะครับ ช่วงกลางคืนก็จะอยู่ประมาณสัก19 20นะครับ18 19 20ราวๆนี้ก็ยังถือว่าเย็นอยู่ดังนั้นยางมิชลินนะครับ มัน <coughs> ก็พูดยากนะ ว่า จะยังคงจำเป็นหรือเปล่าไอ้เรื่องของยางซูเปอร์แข็ง super hard เนี่ยนะฮะที่จะมาเตรียมไว้เพราะว่า ถ้าพูดถึงภาพจำของนักแข่ง MotoGP ถ้าให้นึกถึงบุรีรัมย์นะ พวกเขาจะนึกถึงว่าเป็นอุณหภูมิพื้น track ในไม่เกิน3สนาม4สนามไม่เกินนี้แน่ๆละฮะหรืออาจจะ1ใน2หรือเปล่าที่ ความร้อนเนี่ยทะลุนะครับ50องศาขึ้นไป รู้สึกไปเท่าไหร่นะ55 56หรืออาจจะเกินนั้นนะครับตัวเลขคร่าวๆประมาณนี้ แต่พอมาในตอนนี้ถ้าอุณหภูมิมันอยู่ประมาณนี้สมมติว่ารอบบ่ายมันอยู่ที่24องศาสมมุตินะ ผมว่ามันก็คงจะอุณหภูมิพื้น track ก็บวก เข้าไปอีกประมาณ10ผมว่าประมาณ35เนี่ยไม่ถือว่าร้อนมากนะฮะทุกคน พอได้ฮะพอได้อยู่ แต่Pre-season test ในวันที่ 12-13 กุมภาพันธ์นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าอุณหภูมิมันจะยืนระยะความเย็นเนี่ย ไปถึงช่วงเวลานั้นหรือเปล่าล่ะ นะฮะหรือจะร้อนขึ้นเท่าไหร่ รวมทั้งการแข่งขันในช่วง 28 กุมภาพันธ์ช่วงปลายเดือนนะครับเมื่อเทียบกับตอนนี้นะฮะ เนี่ยก็ยังเหลือเวลาอยู่ตั้งเดือนกว่าๆนะฮะเกือบเดือนครึ่งเลยทีเดียวเนี่ย อุณหภูมิมันจะเป็นยังไง ตอนนี้ช่วง บ่ายๆนะครับที่ลงสนามกัน24 25อย่างนี้นะฮะ ถ้าไปตอนนั้นน่ะถ้าตอนนั้นถ้าอยู่ประมาณสัก34 35เนี่ยผมว่าแจ่มเลยนะ ผมว่ากำลังดีเลยนะฮะ คือ มันก็ร้อนนั่นแหละนะฮะแต่มันไม่ได้พีคมาก คือช่วงที่มันพีคจริงๆเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ เกือบ40นะ ถ้ามันอยู่ระหว่าง34เนี่ยก็ยังถือว่าพอได้นะครับพอไหวกันอยู่เอ้านะก็มาลุ้นกันไปนะฮะ แล้วก็ ทาง น้องก้อง สมเกียรติจันทรานี่จะลงสนาม shakedown test นะครับในช่วงปลายเดือนมันก็จะเป็นช่วงที่ทางทีมหลักทีมโรงงานนะครับของลูก้ามารินีของจอห์นเมียเนี่ย เขาก็เตรียมพร้อมที่จะเปิดตัวนะฮะใน อินโดนีเซีย นะครับเพราะว่าทุกๆปีก็จะไปเปิดตัวที่นั่นนะฮะอาจจะเป็นในเรื่องของ ฐานนะครับฐานแฟนคลับอะไรต่างๆอยู่ตรงนั้นก็ถือว่าเยอะ นะฮะหลายคนอาจจะบอกว่าแหมทำไม Honda ไม่มาเปิดตัวที่ไทยเลยแหมก็มาแล้วฮะมาแล้วไง LCR Honda ไงครับ <coughs> ก็ มาเปิดตัวก็ถือโอกาสนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตในบ้านเราน้องก้อง สมเกียรติจันทรานะครับนักแข่งคนแรกในประวัติศาสตร์นะฮะของคนไทยคนแรกเลยนะฮะที่ได้แข่งขัน MotoGP เนี่ยดังนั้นเขาก็เอามาตรงนี้ถ้าจะมาเปิดตัวทั้ง2ทีมมันก็กระไรกระไรอยู่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวอินโดเขาน้อยใจนะเขาหน่อย เอาว่าอนาคตค่อยลุ้นกันไปนะครับแต่ก็ได้ LCR มาเปิดตัวเนี่ยผมก็ว่าก็โอเคแล้วล่ะ นะฮะน่าจะเป็นอะไรที่พีคอยู่เหมือนกัน หลายคนก็สอบถามกันมาในคอมเมนต์นะครับว่า ก้อง สมเกียรติจันทราจะไหวหรือเปล่านะฮะเห็นรถของ Honda นะครับผมเคยบอกพี่ปุ้ยบอกว่า ประวัติศาสตร์ MotoGP ที่ผ่านมา Honda ไม่เคยตกต่ำขนาดนี้มาก่อนปีที่แล้วเนี่ยอันดับบ๊วยนะครับ21 จอห์นเมีย22 ลูก้ามารินีเนี่ยนะฮะ นี่คือ ตกต่ำที่สุดเลย ใช่ครับก็คือถ้าว่ากันตามตรงก็คือเป็นแบบนั้น นะฮะแต่ Honda เองเราก็ได้เห็นถึงความตั้งใจนะครับความตั้งใจอันแรงกล้าของพวกเขาอย่างการที่มาทดสอบเอสปาโกโรมาทดสอบนี่แหละฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ากี่วันนะแล้วก็ เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของ อย่างเป็นทางการในสีเสื้อของ SRC นะครับของทั้ง Aleix Espargaro แล้วก็โรมาโน อาบิเซโน เพราะว่าการทดสอบ2ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยติดสัญญากับอาพิเลียต้นสังกัดเดิมอยู่ฮะไม่สามารถที่จะมาร่วมงานได้และก็คราวนี้ก็ <coughs> ทุกคนได้เห็นนะครับว่า ใส่เสื้อนะครับใส่เสื้อ SRC ทั้งคู่เลยนะครับตรงนั้นกันไปนี่แหละฮะคือ ความทุ่มเทความเขาเรียกว่าความกล้าในการที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ผลลัพธ์นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะทุกคนนะผมคงไม่อาจจะมาฟันธงได้ว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่าแย่ลงหรือว่าดีขึ้นแค่ไหนยังไง แต่เอาเป็นว่าเขากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับกล้าที่จะลงทุน กล้าที่จะ มอบตำแหน่งใหญ่ๆตำแหน่งสำคัญสำคัญนะครับที่ปกติตำแหน่งนี้จะต้องกันไว้ให้คนญี่ปุ่นให้วิศวกรชาวญี่ปุ่นเท่านั้นอะไรอย่างนี้ไง อันนี้เขาก็ เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ดึงคนยุโรปซึ่งโรมาโน อาบิเซโนเนี่ยก็เป็นวิศวกรชาวอิตาลีที่ประสบความสำเร็จกับอาพิเลียเพราะว่า ทั้งสองคนนะครับทั้งตัวเขาแล้วก็ทั้งเอสปาการโลเนี่ยนะฮะ ก็ร่วมงานกันมาอย่างยาวนานนะครับในอาพิเลีย แล้วก็เรียกว่าบุกบ่าฝ่าฟันกันมา ก็ทำให้ ISGP เนี่ยนะครับจากที่ต่อสู้เพื่อ 4-5 อันดับท้ายๆนะครับ ใน 3-4 ปีมาเนี่ยนะฮะทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่าต่อสู้เพื่อเลขตัวเดียวนะต่อสู้เพื่อโพเดียมนะฮะบางสนามก็คว้าชัยชนะได้อะไรประมาณนั้นนะ นั่นนะครับนั่นก็คือเป็นองค์ความรู้ที่ฟาบิโนอาเบเซโนไม่ใช่นะฮะ โรมาโนอาเบเซโนนะฮะ <coughs> ก็มีมาอย่างเต็มเปี่ยมกับก็เรียกว่า ทำงานกันอย่างเข้าขากับ Espargaro นั่นแหละ แล้วถ้าเกิดว่ามาจับคู่กันใน SRC ใน Honda นะฮะแบบนี้ก็ย่อมเป็นอะไรที่ทำให้แฟนๆเนี่ยของ Honda เนี่ยอดหวังไม่ได้ใช่ไหมครับว่าจะเป็นไปได้ยังไงซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าผลลัพธ์ออกมาดีก็จะดีกับก้อง สมเกียรติจันทราอย่างเลี่ยงไม่ได้ฮะ ก้อง สมเกียรติก็จะได้ใช้รถสเปคเดียวกันนะครับกับทีมโรงงานก็คือ Honda เนี่ยเขาไม่เคยกันสเปคไม่เหมือนค่ายอื่นทีมอื่นนะฮะ ค่ายอื่นเนี่ยอาจจะมี ให้สเปคโรงงานคนนั้นส่วนคนนี้ได้ใช้สเปคปีเก่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ Honda นะครับทั้งทีมหลักนะครับเรปโซในเมื่อก่อนนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีเรปโซแล้วก็ไปลุ้นกันเองว่าจะเป็นอะไร แล้วก็ทีม รองทีม Satellite ก็คือทีม LCR Honda เนี่ยนะฮะก็จะได้ RC213V เวอร์ชันนะครับเดียวกันเลย แต่นะครับเรื่องของการ support เรื่องของการทำงานเนี่ยแน่นอนนะครับว่าทีมโรงงานก็ย่อมจะมีความพร้อมกว่าในทุกๆด้านอยู่แล้วนะครับอันนี้เราก็ต้อง <coughs> เข้าใจในตรงนี้นะคือบางคนที่เพิ่งมาดูเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะอาจจะบอกว่าเอาไหนคุณบอกว่าได้สเปค เดียวกันหมดทำไมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เอานะครับมันก็สเปคเดียวกันอยู่แต่อย่าลืมนะฮะว่าทีมงานทีมช่างก็คนละทีมกัน ทีมวิศวกรทีมอะไรต่างๆก็คือคนละทีมกันหมดเลยฮะ ใช้วิธีการทำงานก็สูตรใครสูตรมัน นะครับนักแข่งก็คนละคนกัน นักแข่งก็จะให้ข้อมูลบางทีมันก็เหมือนกันบ้างบางทีมันก็แตกต่างกันบ้าง ถูกไหมครับ นั่นก็คือเป็น สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจสำหรับใครที่แบบไม่รู้แล้วจะดันจะดึงดันกันอยู่นะ และอย่างหนึ่งก็คือในปีแรกที่ขึ้นมาเนี่ยผมไม่อยากจะให้ไปคาดหวังอะไรมากมายนักหรอกครับ ก็ <coughs> หลายๆคนนะครับที่เป็นหัวหน้าทีมเป็นระดับบอสเนี่ยเขาก็บอกนะว่าปีแรกก็คือควรจะปล่อยให้นักแข่งเนี่ยเขาโดยเฉพาะนักแข่งน้องใหม่นะ ให้เขาได้แบบว่ามีความคิดที่เป็นอิสระนะครับมีการขับที่เป็นอิสระคืออย่าไปกาเกณฑ์อะไรกับเขามากมายนัก โดยเฉพาะในช่วง 4-5 สนามแรกๆเนี่ยอันนั้นก็คือเป็นช่วงของการเรียนรู้ก็ปรับตัว นั่นแหละฮะก็คือให้ได้ เสนอไอเดียอะไรยังไงก็ว่ากันมานะครับหรือว่าติดขัดอะไรยังไงก็อย่าพึ่งไปอะไรมากมายนักนะครับพอได้คุ้นชินได้อะไรแล้วก็จะได้ปรับตัวนั่นก็คือมันเป็น step step นะครับ step by step ไป แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่พวกเราทุกคนทราบกันดีเนาะว่า Honda นะฮะ ที่พวกเขาต้องทุ่มเทต้องลงทุนลงแรงอะไรกันหนักหนาสาหัสขนาดนี้นั่นก็เพราะว่าสถานการณ์โดยรวมของ RC213V รถแข่งเนี่ยมันก็ยังไม่ดีงามนะทุกคนนะก็เป็นทีมที่เรียกว่า มีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างมากมายที่ยังแก้ไขไม่เสร็จไม่สิ้นจากฤดูกาลที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยึดเกาะนะครับ ที่ล้อหลัง การเบรกก็ไม่ดี การยึดเกาะที่ล้อหลังมันก็สำคัญนะฮะคือเปิดคันเร่งแบบแรงๆแบบกระทันทีกระทันหันเลยเนี่ย บางทีก็ล้อลอยบางทีก็ท้ายปัด อะไรอย่างเงี้ยบางทีจะเบรกแรงๆอย่างเงี้ยนะครับบางทีก็ทำได้ไม่ดีพอนะฮะรถก็ไม่นิ่งพอ มันก็เลยทำให้ผลงานของนักแข่งนะครับเป็นไปตามสภาพที่เห็นนะฮะแต่อย่างที่ผมบอกไปแล้วฮะว่า ผมก็เชื่อนะครับว่าผลของการทุ่มเทของ SRC ที่เราได้เห็นในภาพรวมเนี่ยมันก็น่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอยู่นะฮะ น่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอยู่คือยังไงมันก็ต้องดีกว่าเดิมแล้วละฮะ ดีกว่าเดิมคือปีที่แล้วเนี่ย Honda เนี่ย ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยน้อยมากนะทุกคน หลังจากผ่านการทดสอบการ test ที่ลูเซลกาตาเนี่ยผมนี่ตกอกตกใจเลย คือค่ายอื่นเนี่ยเขาดีขึ้นกว่าเดิมนี่เป็นระดับ1วิระดับเกือบวิอะไรอย่างเงี้ย แม้กระทั่งยามาฮ่าเหมือนกันนะครับก็ทำได้ดีกว่าแบบ ชัดเจนอันนี้อ้างจากผลงานเดิมของตัวเองนะแต่ของ Honda ในปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหนะฮะ ก็คือ มันแบบว่ามันดีขึ้นติดเดียวเองอะแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนัก นั่นก็คือมันก็เลยไม่แปลกใจเลยนะฮะว่าทั้งฤดูกาลเนี่ยทำไมมันออกมาแบบนั้นแบบนี้ดังนั้นเรามาจับตาดูนะครับ Pre-season Test ใน2รอบนะครับ ที่จะเริ่มต้นขึ้นนะครับในช่วงวันที่ 5-7 กุมภาพันธ์ที่มาเลเซียเซปังนะฮะแล้วก็วันที่ 12-13 ที่สนามช้างที่บุรีรัมย์เนี่ย มาดูว่าเวลาของ Honda เนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับ ปีที่แล้วเนี่ย มันจะเป็นไปได้ยังไงอาจจะไม่ได้เทียบกับการ test นะครับอาจจะไปเทียบกับตอนลง Q1 Q2 ที่สนามช้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีข้อมูลมาอ้างอีกเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึง ซึ่งผมก็ มองว่าเป็นบวกอยู่ครับกับตรงนี้แต่ก็ต้องให้เวลาพวกเขานะ ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทีมงานที่มาใหม่เนี่ยก็เรียกว่าอาจจะต้องใช้เวลาเซต แล้วก็ระบบของยุโรป ผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่า โรมาโน บิเซโนที่เข้ามาใน SRC จะปล่อยมือให้เขาเนี่ยได้ลุยเนี่ย มากน้อยเพียงใดยังไงกันบ้างแหมถ้าลงทุนดึงยุโรปมาแล้วนะถ้าเกิดว่าไปโคกไปกักอะไรเขาไว้เนี่ยผมว่าเสียของนะ แต่นั้นก็รอดูนะครับว่ามันก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนั่นแหละนะฮะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน ดูซิว่า Honda ในเมื่อก่อนก็ทำงานกันเร็วนะ เท่าที่เราดูในอดีตนะครับในยุครุ่งเรืองเนี่ยมีอะไรก็แก้ไขปัญหากันได้เร็วนะฮะ แต่พอมาเจอยุคมืดเข้าไปเนี่ยอะไรๆมันก็ติดขัดไปหมดเลยใช่ไหมครับแล้วก็ประกอบกับ คู่ต่อสู้นะครับค่ายอื่นเขาแบบว่าไปต่อแบบไม่รอไปต่อแบบรวดเร็วมากนะฮะ ก็เลยทำให้พัฒนาขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับผลต่างมันก็เลยไม่ได้เห็นอะไรมากมายนักนะครับทุกคนอ้าวนะครับก็ ใครอยากจะไป เจอนะครับ Aleix Espargaro เผื่อเขาออกมาปั่นจักรยานมาวิ่งมาอะไรนะครับแถวแถวสนามหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยลองไปดักดูนะฮะลองไปดักดูอาจจะได้เห็นเจ้าตัวนะครับสำหรับแฟนคลับของเขาหรือแฟนคลับของ Honda ของ SRC นะ ยังไม่ชัวร์นะครับว่าโปรแกรมการ private test รอบนี้จะกี่วันนะครับจะมาแบบไหนยังไงกันบ้างแต่ก็เห็นมีคนส่งข่าวมาบอกผมนะฮะว่าเจ้าตัวก็วิ่งนะครับแน่นอนนะครับนักกีฬานะครับ นักแข่งเนี่ยเวลาเขาไปที่ไหนเขาจะออกกำลังกายแล้วล่ะถ้าเขาไม่ออกในสนามเขาก็อาจจะไปออกถนนแถวๆนั้นที่มันสะดวกหรืออะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละ เผื่อจะได้ขอลายเซ็นนะครับเผื่อจะได้แชร์ภาพ นะครับนะใครที่ได้แชร์ภาพก็เอามาโชว์ใน <laughs> Facebook Fanpage ในคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวของ SRC ที่นำมาฝากนำมาเล่าอัปเดตล่าสุดกันนะครับทุกคนพรุ่งนี้จะเป็นการเปิดตัวทีมเกรซินี่ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมน่าจะใช่นะครับของอเล็กซ์มาเคสแล้วก็โฟมินอเดแกรนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามพร้อมกันว่าจะเป็นไปในยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับอากาศยังคงหนาวเย็นหลายพื้นที่อยู่โดยเฉพาะทางเหนือทางอีสานบ้านผมเนี่ยรักษาสุขภาพกันด้วยอย่าประมาทกันนะครับแล้วค่อยเจอกันกับผมได้ในพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับ